และก็ปิดท้ายกันท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ศาลอาญาคดีทุจริต ประพฤติมิชอบกลางมีคำพิพากษาจำเหตุการณ์ เมื่อห้ามกราคมที่ผ่านมาได้ไหม มีนักท่องเที่ยวเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไต้หวันนะน้องไบรท์
คุณชาลีอันนะคะ
มาเที่ยวกับเพื่อนและปรากฏว่าระหว่างนั่งรถจากสถานบันเทิงแท็กซี่กลับที่พัก ถูกด่านตรวจของสน.ห้วยขวาง และปรากฏว่าเจอบุหรี่ไฟฟ้าและขอตรวจพาสปอร์ตสุดท้าย เรียกรับเงินนะที่เป็นข้อกล่าวหาที่อัยการฟ้องหกตำรวจสน.ห้วยขวาง
ใช่ ค่ะ
ศาลมีคำพิพากษาเมื่อวานนี้ จำคุกจำเลยที่หนึ่งถึงจำเลยที่สี่เนี่ยน้องไบรท์ ห้าปี
ค่ะแล้วก็ให้ริบเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทที่จำเลยที่ หนึ่งถึงสี่ ได้มาจากกลุ่มผู้เสียหายด้วยนะคะให้ตกเป็นของแผ่นดิน
นี่
ถ้าจำเลยที่ หนึ่งถึงสี่ ไม่มีเงินคือเงินนั้นใช้อื่นไปแล้วเนี่ยก็ให้ใช้เงินตัวเองนี่แหละค่ะร่วมกันชำระ
ประเด็นสำคัญก็คือมีพยานหลักฐานสำคัญก็คือนักเที่ยวนักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์ซึ่งมาเจอกับคุณชูวิทย์จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
ชาลีใช่ไหม
ใช่
มาเจอกับคุณชูวิทย์คนนี้เนี่ยให้ข้อมูลแล้วมาเป็นพยานในศาล แล้วมีน้ำหนักที่ศาลพิพากษาเลยเมื่อวานนี้ ท่านผู้ชม นี่ นี่เป็นคดีที่ไม่เคยเกิดขึ้นเท่าไหร่นะ ตั้งด่าน แล้วไปเอาเงินเขาสองหมื่นเจ็ดอ้างว่าเป็นค่าปรับบุหรี่ไฟฟ้า แปดพัน กับไม่มีพาสปอร์ตอีกคนละพัน ใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะคือบุหรี่ไฟฟ้ามีสามอันอันละ แปดพัน นะคะแล้วก็ไม่พกหนังสือเดินทางอีก สามพัน รวมเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน
เมื่อวานนี้คุณชูวิทย์ โพสต์ข้อความ นี่เป็นอุทาหรณ์และเป็นบทเรียนนะ
เป็นคดีตัวอย่างและเป็นอุทาหรณ์ให้ตำรวจไทยเมืองไทยเป็นเมืองท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะเป็นเรื่องภาพลักษณ์พยานสำคัญคดีนี้คือชาวไต้หวันและชาวสิงคโปร์ที่เขาตั้งใจมาเที่ยวไทยและเขาประทับใจแต่ตำรวจไทยกลับทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติจดจำไปว่าประเทศไทยตั้งด่านรีดไถแทนที่จะดำเนินคดีเขาตามกฎหมาย
อืม นี่
ศาลได้ตัดสินจำคุกตำรวจที่เกี่ยวข้องกับการตั้งด่านรีดไถ บอกขอแสดงความเสียใจแต่จำเป็นต้องทำเพื่อให้สังคมทราบความจริงและไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
แล้วก็บอกเลยต่อไปเนี่ยทำผิดให้ยอมรับนะ ท่านผู้ชม อ่ะทั้งหมดนี้คือเรื่องเล่าเช้านี้